เราเป็นคณะประมงเราจะต้องมีเรือสำรวจลำหนึ่งเพื่อใช้ฝึกนิสิต เพื่อใช้ทำงานวิจัยที่เกี่ยวกับทางทะเลของคณะเองหรือว่าของหน่วยงานภายนอกเองก็ได้นะครับ เพื่อสร้างสรรค์งานวิจัยที่มีประโยชน์กับประเทศหรือว่าฝึกนิสิตเนี่ยเพื่อให้นิสิตที่จบออกไปเนี่ยมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
พี่ก้องคะเรือลำนี้ค่ะถือว่าเราเป็นที่แรกไหมคะที่มีเรือแบบนี้ค่ะ
ถ้าเป็นเรือสำรวจลักษณะแบบนี้ครับ ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาหรือว่ามหาลัยเนี่ยครับก็เป็นที่แรกครับที่มี เรือลักษณะแบบนี้แล้วก็ทำงานทางด้านนี้ครับ
ค่ะแล้วเออมีที่มาที่ไปยังไงถึงได้เรือลำนี้มาค่ะ
แต่เดิมเนี่ยก็คือเรือลำนี้ครับเป็นเรือของกรมประมงนะครับเดิมชื่อชื่อเดิมของเขาก็คือเรือประมงทะเลสิบห้านะครับเราได้ได้รับอมอบโอนมาจากกรมประมงนะครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วก็หลังจากนั้นมาเราก็เปลี่ยนชื่อเรือเป็น เรือสำรวจวิจัยเกษตรศาสตร์หนึ่ง เราก็อยากสร้างหลักสูตรหรือว่าสร้างนิสิตนะครับให้ เก่งทางด้านงานวิจัยในทะเลนะครับผู้บริหารของคณะเองกับหรือว่ามหาลัยเองเนี่ยก็เลยมีแนวความคิดที่ว่าโอเคว่าเราเป็นคณะประมงเราจะต้องมีเรือสำรวจลำหนึ่งเพื่อใช้ฝึกนิสิต เพื่อใช้ทำงานวิจัยที่เกี่ยวกับทางทะเลของคณะเองหรือว่าของหน่วยงานภายนอกเองก็ได้นะครับ เพื่อสร้างสรรค์งานวิจัยที่มีประโยชน์กับประเทศหรือว่าฝึกนิสิตเนี่ยเพื่อให้นิสิตที่จบออกไปเนี่ยมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
อืมค่ะเอ่อในการออกเดินเรือแต่ละครั้งเนี่ยค่ะเราให้บริการกลุ่มคนไหนบ้างคะแล้วก็อ่าอยากให้เล่าถึงบรรยากาศในการออกเดินเรือนิดนึงอ่ะไปเก็บตัวอย่างอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ โอเคครับอันนี้กลุ่มคนที่บริการเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายแจ้งนิดหนึ่งเพราะว่าเรือเรือสำรวจลำนี้เนี่ยเรารองรับกิจกรรมหลายรูปแบบนะครับก็หลักๆเลยเนี่ยถ้าเรามองเป็นภาพรวมเรามีมีมีสองภารกิจหลักๆเลยก็คือเพื่อ ใช้ในงานวิจัย นะครับของนักวิจัยของอาจารย์ของหน่วยงานภายนอกมหาลัยนะครับอีกอันหนึ่งคือเราใช้เพื่อการเรียนการสอนนะครับ หลักๆเลยเนี่ยเวลาเรา ในกรณีที่เราใช้ในงานวิจัยนะครับ ถ้าเป็นหน่วยงานในมหาลัยเนี่ยเราก็บริการนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเก็บตัวอย่างนิเวศทางทะเลหรือว่าเก็บเก็บตัวอย่างทรัพยากรทางทะเลนะครับ ก็ในบริเวณเนี่ยรอบอ่าวไทยหรือว่าอ่าวไทยนี่แหละครับ ถ้าเป็นงานวิจัยเนี่ยลักษณะงานเนี่ยก็คือเราก็ใช้เรือลำนี้เนี่ยออกไปในทะเลเก็บตัวอย่างใช่ไหมครับแล้วก็ไปลอยลำนอนกินนอนอยู่ในทะเลเลยครับเนื่องจากว่าเรือลำนี้เราค่อนข้างจะสมจะพร้อม มีห้องครัวมีห้องน้ำมีห้องพักมีที่พักนะครับ แล้วก็ มีห้องปฏิบัติการที่ใช้ในกรณีที่นักวิจัยเองเนี่ยต้องการทำแลบ ที่หน้างานเลยเราก็มีพร้อมให้ ที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรามีบุคลากร ที่ค่อนข้างจะพร้อมนะครับ ในด้าน การ support ให้กับนักวิจัยเองหรือว่าแม้กระทั่งโครงการวิจัยของเราเองเราก็มีบุคลากรที่ช่วย support มีกัปตันมีแม่ครัวมีลูกเรือมีช่างกลเรืออันนี้เรามีหมด ที่สำคัญแล้วก็คือเรามีนักวิทยาศาสตร์ที่ลงไปพร้อมกับเรือด้วยครับ
ค่ะ อืมอันนี้ก็คืออ่าเรียกได้ว่าแทบจะให้บริการแบบครบถ้วนในการให้เช่าเรือแล้วก็มีอุปกรณ์มีศักยภาพทางด้านคนอุปกรณ์ต่างๆในการสำรวจทางทะเลให้พร้อม
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ครับ
นะคะก็อย่างที่พี่ก้องพูดนะคะว่าหนึ่งคนนะคะที่สำคัญเลยในการออกเดินเรือไปสำรวจทางทะเลในแต่ละครั้งนะคะนั่นก็คือกัปตันเรือค่ะ
กัปตันหรือนายเรือนะครับก็คือผู้รับผิดชอบดูแลสูงสุดนะครับบนเรือนะครับเป็นตัวแทนของ เจ้าของเรือนะครับก็จะคอยดูแล แบ่งก็คือตัวเรือนะครับแล้วก็คนประจำเรือ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือเวลาในการออกเดินเรือแต่ละครั้งอะค่ะจะต้องเตรียมความพร้อมอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ ต้องมีการทดสอบนะครับในเรื่องของ อุปกรณ์การเดินเรือทั้งหมดนะครับเช่นเรดาร์เช่นระบบ จี พี เอส ระบบ เครื่องมือติดต่อสื่อสารนะครับแล้วก็ในส่วนของคนประจำเรือเองเราก็ต้องมีการให้คำแนะนำนะครับ โดยเฉพาะ นักวิชาการหรือลูกเรือที่เข้ามาร่วม
ค่ะ
ทำงานบนเรือของเราทั้งหมดนะครับส่วนในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของความเป็นอยู่นะครับระบบความปลอดภัยก็จะมีเรื่องของแพชูชีพเรือบดช่วยชีวิต
ค่ะ ค่ะ
นะครับเสื้อชูชีพห่วงชูชีพนะครับแล้วก็สัญญาณเตือนต่างๆบนเรือ ในการเก็บตัวอย่างใช่ไหมครับเรามีพื้นที่นะครับในการจัดเรียงจัดวางนะครับแล้วก็จะบอก ตำแหน่งให้ชัดเจนนะครับเวลา ต้องการจะหยิบใช้สอยหรือนำไปใช้เกี่ยวกับ ส่วนงานตรงนั้นนะครับ
ค่ะเอ๊ะแล้วนอกจากที่เราจะให้บริการในเรื่องของงานวิจัยทางทะเลค่ะเรายังมีนโยบายในอนาคตที่จะให้บริการในส่วนอื่นๆเพิ่มเติมอีกไหมคะ
มีครับ คือตอนนี้เทคโนโลยีสมัยใหม่ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยุคดิจิทัลนะครับที่เราเข้าใจกันเนี่ยแล้วก็แผนพัฒนาบุคลากรนะครับไม่ว่าทางพาณิชยนาวีเองนะครับหรือในส่วนของประมงเองนะครับ ในส่วนของผมเองเนี่ยผมคิดว่าผมจะใช้ประสบการณ์นะครับความรู้ความสามารถ พัฒนาบุคลากรในเรื่องพวกนี้นะครับเพราะว่าพื้นฐานความรู้ การเดินเรือเนี่ยมันเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นเรือฝึกใหญ่เล็กหรือแม้กระทั่งจะโตไปในสายงานระดับโลกเนี่ย ขั้นตอนความรู้พื้นฐานมันต้องเริ่มจาก การฝึกจากภาคปฏิบัตินะครับเช่นการนำเรือในร่องน้ำซึ่งบ้านเราเนี่ยเหมาะสมอย่างยิ่งเช่นเจ้าพระยา แม่กลองท่าจีนนะครับแล้วก็การเดินเรือชายฝั่งโดยใช้ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่เข้ามาเชื่อมต่อเชื่อมโยงนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะฝึกนักเดินเรือนะครับนักเดินเรือไม่ว่าจะเป็นของทาง วิทยาลัยพาณิชย์นาวีเกษตรศาสตร์ก็ดีนะครับ รวมไปถึงภาคเอกชน ภาครัฐนะครับที่ เกษตรเองเนี่ยถือว่ามีศักยภาพเพียงพอนะครับเพราะว่ามีเรือเป็นของตัวเองนะครับและเราสามารถที่จะรองรับในส่วน การฝึกการเรียนรู้ตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าเราประเทศเราเนี่ยมีทั้งแนวชายฝั่งมีทั้งหมู่เกาะ นะครับ แล้วก็เรื่องของการติดต่อสื่อสารก็ดีนะครับเราสามารถที่จะ ฝึกภาษาให้เขานะครับในการติดต่อสื่อสารกับเรือหรือแม้กระทั่งติดต่อสื่อสารกับแนวชายฝั่งนะครับ
และนี่ก็คือเรือสำรวจวิจัยเกษตรศาสตร์หนึ่งนะคะ ที่มีศักยภาพในการที่จะให้บริการทางด้านงานวิจัยในการสำรวจทางทะเลค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิสิตอาจารย์ สนใจอยากจะขอใช้บริการสามารถติดต่อได้ที่สถานีวิจัยประมงศรีราชา คณะประมง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ